สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้ วันนี้เข้าครัวกินอะไรดี <coughs> วันนี้ก็หมูเมื่อวานที่ที่เหลืออยู่เนาะเนี่ยหมูเมื่อวานที่เหลืออยู่ พาทัวร์ก็จะน่าจะเป็นน่าจะเป็นย่างนะ แล้วก็จะเป็น ทอดหรือข้าวอบคือไก่ยอ หมูยอไก่ยอนี่แหละ อืม นี่ เราจะเข้าไปในตู้อบหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็เข้าไปในในหม้ออบอบน้ำมันเนาะไร้น้ำมัน อืม เดี๋ยวพระพาทัวร์จะมาพาทุกคน มาหมักเนาะหมักเนื้อยังไงให้นุ่มน่ากินตามสูตรของพาทัวร์เลยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน หมู หมูเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ อืม แต่พาทัวร์จะเอามาย่าง เป็นหมูสเต็กนี่แหละ มีอยู่ห้าชิ้น เดี๋ยวส่วนผสมอะไรบ้างเดี๋ยวปาทัวร์จะบอกอีกทีนะคะ นมนะคะ นมแบบไหนก็ได้ เป็นนมสดนี่แหละ นมจืดนมหวานนมอะไรก็ใส่เลย จะทำให้เนื้อนุ่ม หรือว่าหมูนุ่ม แล้วก็ นี่ น้ำมันหอย ก็ ใส่ ซีอิ๊วดำนิดหนึ่งเพื่อแต่งสี อืมแล้วก็ ซอสปรุงรส น้ำตาลนะคะ น้ำตาล น้ำตาลจริง ต้องออกหวานๆนิดนึง อันนี้เป็น เหมือนเป็นกระเทียมนะ ซอสกระเทียม เหมือนซอสกระเทียมพาทัวร์จะใส่แบบนี้เอา นี่เป็นซอสกระเทียม แล้วก็อะไรอีก พริกไทย เออไม่ใช่ เออคนอฝรั่ง พริกไทย นิดหน่อยพอ เดี๋ยวเรามาคลุกกันนะคะ ถ้าเธอไม่มีถุงมือนะจะเอาถุง คลุกเลย นะ คลุกเสร็จแล้วนี่ โอ้หอมมากเลยทุกคน แล้วก็จะเอาเข้าไป แช่ตู้เย็นเลยประมาณ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ถ้าไม่มีเวลาอืม เอาไปเสร็จเสร็จ มาแล้วจ้า หมูที่หมักไว้ เดี๋ยวเราจะย่างเลย รอแน่ ใส่ไปเลยดีกว่า เพราะว่า อุ้ยหอมมากเลย เหลืออีกสองชิ้น รอดีกว่าเหลืออีกสองชิ้น หอมมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวรอสุกก่อนนะ จัดการเรียบร้อยแล้ว วางเลยค่ะ อืม น่ากินไหมคะ ทำแบบทำให้มันเป็นลายๆหน่อยทำให้เป็นลายๆอืม อันนี้สองชิ้น เสร็จไปแล้วสองหนึ่งชิ้น เอ้ยเสร็จไปแล้วสามชิ้น เป็นไงลายๆสวยไหมคะ เอาแบบเฉียงๆนี่ แบบลายๆ เดี๋ยวเราสักพักเดี๋ยวมันสุก ไม่แข็งนะคะเนื้อไม่แข็งเลยเนื้อนิ่มมากอืม หมูจะไม่จะไม่แข็งถ้าเราใส่นม อีกนิดหนึ่งก็จะสุกแล้วนะ ดูข้างนี้ นี่ อืม โอเคแล้วค่ะ ก็ ใส่จานเลย นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วกินข้าวด้วยกัน ป้าทัวได้ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะหมูย่างในกระทะแล้วก็ ไก่ยอไก่ยออบ ในหม้อไร้น้ำมันนะคะขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณสำหรับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามของป้าทัวเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ป้าทัวด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของป้าทัวอยากรู้ป้าทัวเข้าครัวทำอะไรต่อก็กดกระดิ่งไว้เลยนะคะจะได้ จะได้รู้ทันก็รู้ก่อนรู้ทันก่อนใครได้มากินข้าวด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมนะคะกินข้าวด้วยกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปใหม่นะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ